เคยสังเกตไหมครับว่าในร้านก๋วยเตี๋ยวทำไมถึงต้องมีน้ำส้มให้เลือกกันสองแบบด้วยกัน สวัสดีชาว MineNonny ทุกท่านพบกับผมอีกครั้งนะครับกับ MineNonny นะครับ ผมเชื่อนะครับว่าหลายๆคนเคยตั้งข้อสังเกตและข้อสงสัยนะครับว่าทำไมในร้านก๋วยเตี๋ยวจึงมีน้ำส้มนะครับให้เลือกอยู่กันสองแบบด้วยกันในการปรุงนะครับ และวันนี้นะครับ MineNonny จะมาหาคำตอบและไขข้อสงสัยไปพร้อมๆกับเพื่อนๆในโลกพันทิปกันนะครับ ส่วนตัวเองผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับผมก็เลยลอง search เข้าไปดูในพันทิปเล่นๆก็ปรากฏว่ามีคนสงสัยเหมือนกับผมนะครับโดยที่หมายเลข พันทิปนะครับ เก้าศูนย์สองศูนย์หกแปด นะครับเป็นสมาชิกบนเว็บพันทิปได้ออกมาตั้งข้อสงสัยนะครับว่าเวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมต้องมีน้ำส้มสองแบบให้เราเลือกกัน โดยที่เครื่องปรุงสองแบบนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรก็มีคนมาให้ข้อคำตอบกันหลายคนเลยนะครับ โดยเริ่มเปิดคำถามกับคุณ แซด บี นะครับได้กล่าวไว้ว่าน้ำส้มแบบพริกเขียวนะครับน่าจะเหมาะกับการกินก๋วยเตี๋ยวน้ำใส ส่วนก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับน่าจะเหมาะกับกินน้ำส้มแบบพริกส้มนะครับ ส่วนความคิดเห็นของคุณใบยี่หลานะครับได้กล่าวไว้ว่าจริงๆน้ำส้มแบบพริกตำและน้ำส้มแบบพริกหั่นดองใส่ในอาหารต่างชนิดกันถ้าแบบหั่นชิ้นดองจะใส่ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาบะหมี่ราดหน้าผัดซีอิ๊วแต่ถ้าแบบตำมักจะใส่ในพวกก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูก๋วยจั๊บ ก๋วยเตี๋ยวหลอด ส่วนบางร้านเขาก็มีให้เลือกสองแบบเพราะลูกค้าบางคนไม่ทานพริกต้องการแค่รสเปรี้ยวก็จะตักน้ำส้มที่อยู่ในโถพริกหั่นดองแบบนี้น้ำส้มไม่เผ็ดมีแต่เปรี้ยวส่วนแบบตำน้ำส้มจะมีรสเผ็ดด้วยส่วนบางคนก็ชอบทานพริกดองชิ้นๆอย่างนั้นเลยนะครับ ส่วนความคิดเห็นของคุณคิสซี่แคทนะครับก็ได้กล่าวไว้ว่าเวลาเรากินก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก็จะใส่ พริกน้ำส้มแบบพริกเขียวหั่นแต่ถ้าเกิดเรากินเย็นตาโฟก็จะใส่แบบว่าพริกตำแทน และสุดท้ายนี้นะครับจากความคิดเห็นของชาวเน็ตนะครับก็สรุปได้ว่าน้ำส้มพริกตำนั้นเหมาะกับทานกินกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อแต่น้ำส้มพริกดองแบบใสนั้นเหมาะสำหรับการกินกับก๋วยเตี๋ยวปลาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับความชอบของส่วนตัวของเพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะชอบกินน้ำส้มกันแบบไหนก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์ในใต้คลิปของ MineNonny ได้เลยนะครับและสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ MineNonny ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อคุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ MineNonny ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ